ถ้าคนไหนหรือท่านผู้นำคนไหนนะคะได้เห็นก็จะรู้ทันทีว่าเป็นชาวไซยวนสีคิ้วที่ทอแน่นอนค่ะ ค่ะแล้วการต่อยอดให้ยั่งยืนเกี่ยวกับโครงการนี้นะคะก็คือว่าจะมีตอนนี้นะคะที่เราได้สืบสานและได้ข้อมูลมานะคะก็คือจากแม่ปราณีวรนงสานนท์นะคะปราชญ์ชาวบ้านของชุมชนบ้านโนนกลุ่มนะคะที่เป็นคนถักทอผ้าให้พวกเรานะคะก็เขารุ่นที่4อะค่ะแล้วตอนนี้ก็จะมีรุ่นที่6สืบต่อแล้วก็คือพี่กวางหลานของเขาอะค่ะพวกเราก็ได้ทำการคุยแล้วก็โคเรียบร้อยแล้วอะค่ะว่ามีคนต่อยอดจากโครงการของพวกเราแน่นอนค่ะ
งั้นพี่ ป้าก็ถามเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันก็คือการทำโครงการนี้หนูคงมีตั้งวัตถุประสงค์เป้าหมายไว้แล้วก็มีการวัดผลไหมมันเป็นไปตามเป้าหมายไหมแล้วก็คิดว่าจะมีการปรับปรุงต่อยอดหลังจากที่เราจบโครงการยังไงจ้ะ
ค่ะคือสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะคะก็คือเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนมากยิ่งขึ้นแล้วก็เราตีตลาดก็คือตีตลาดพวกกลุ่มวัยรุ่นแทนนะคะอย่างเช่นพวกเราชอบในการแต่งตัวชอบในการออกแบบผ้าชอบในการออกแบบชุดดีไซน์ชุดต่างๆพวกเราก็เลยเล็งเห็นว่าอ่ะพวกเราชอบตรงนี้แล้วพวกเราอยู่ในวัยนี้พวกเราเหมาะสมที่จะทำตรงนี้ที่สุดแล้วการที่เอาผ้านะคะของคุณแม่เนี่ยมาเล่นหนูมั่นใจอะค่ะว่ามีคนชอบและสนใจมากและทุกวันนี้นะคะก็มีคนมาติดต่อสั่งชุดสั่งผ้าว่า เนี่ยตัดที่ไหนพวกเราออกแบบเองใช่ไหมใช่ค่ะพวกเราออกแบบเองพวกเราได้พูดออกไปเลยแล้วพวกเรามั่นใจอะค่ะว่าโครงการนี้สำเร็จแน่นอนค่ะ
ค่ะขอขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะ และขอขอบคุณทีมคอคนสร้างผ้าจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่ทำให้เราเห็นผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะผ้าซิ่นไทยยวนนะคะจาก
โอ้มีการนำ
ใช
เสนอออกมาเป็นแฟชั่นโชว์ด้วย
่ ถูกต้องนะคะ
ค่ะ และต่อไปก็จะเป็นทีมสุดท้ายแล้วนะคะ ที่วันนี้จะมานำเสนอให้กับท่านคณะกรรมการได้ชมกันนะคะ เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยพร้อมมากๆแล้วนะคะ เดี๋ยว
สำหรับทีมนี้นะคะทีมกิมมิคชื่อโครงการโหยาวมากๆเลยข้าวหางงอกหนองบัวสร้างความสุขที่ยั่งยืนของชุมชนน้องแก้มเคยได้ยินไหมข้าวหาง
ค่ะ ข้าวหางงอก
คืออะไร
เมื่อวานนี้เนี่ยแอบไปดูบูธของเขามาเหมือนกันนะคะ บูธของเขาก็น่าสนใจ แล้ววันนี้เนี่ยเขาก็น่าจะเตรียมสิ่งที่น่าสนใจมากๆมานำเสนอเช่นกันนะคะ โครงการนี้เป็นการพัฒนากระบวนการผลิตข้าวหางค่ะ เป็นการทำการตลาด การทำบัญชีการเงิน และการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ให้ข้าวหางเป็นที่รู้จักค่ะ โอ้โห เชื่อว่าโครงการนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้เป็นการพัฒนาชุมชน แล้วก็สร้างสิ่งดีๆ คืนกลับสู่สังคมนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะเชื่อได้ว่าหลายๆท่านในที่นี้อาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนนะข้าวหางคืออะไร
ค่ะ
รวมถึงเราสองคนวันนี้เดี๋ยวเราจะได้มารู้จักกันอย่างเต็มที่นะคะจากการนำเสนอของทีมนี้นะคะทีมกิมมิกนะคะจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะคะซึ่งเป็นทีมสุดท้ายค่ะที่ได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศสำหรับโครงการ Krungthaiต้นกล้าสีขาวประจำปี 2557 นี้ค่ะ
ค่ะแต่ว่าในช่วงบ่ายเนี่ยก็ยังมีการประกาศรางวัลอย่างที่บอกค่ะอย่าเพิ่งรีบกลับนะคะหลายๆคนเข้าใจว่ามาไกลมากแต่ว่าวันนี้มาแล้วมาให้คุ้มค่าค่ะตอนบ่ายเนี่ยเรามีรางวัลรอทุกๆทีมอยู่อีกเยอะมากเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะรางวัลของเราเยอะแยะมากมายนะคะรางวัลโปสเตอร์รางวัลบูธดีเด่นและรางวัลพิเศษอีกมากมายค่ะ
การนำเสนอนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลเช่นกันนะคะและนอกจากรางวัลที่จะได้เป็นทุนการศึกษาแล้วเนี่ยอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 ก็จะได้ไปดูงานที่ต่างประเทศและยังมีทีมอื่นๆอีกโครงการดีเด่นในแต่ละภาคก็จะได้ไปดูงานในประเทศด้วย
ใช่ทั้ง 5 ภาคเลยใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะภาคใต้รวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลนะคะซึ่งแต่ละโซนภาคมีสิทธิ์ได้รับรางวัลดีเด่นโครงการระดับภาคนะคะภาคละ1รางวัลค่ะ
ค่ะและต้องบอกเลยนะคะว่าจริงๆรางวัลเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้รางวัลที่ทุกคนได้ไปนั่นก็คือความภาคภูมิใจให้กับตัวเองที่ได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะในการหยิบยกนะคะเอาพระราชดำริค่ะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะมาประยุกต์ใช้ในโครงการนะคะรวมถึงถ่ายทอดไปสู่ชุมชนเชื่อได้ว่านอกจากตัวน้องๆนะคะที่ได้รับประโยชน์แล้วนะคะสังคมและชุมชนที่น้องๆไปร่วมทำโครงการนะคะก็จะได้รับประโยชน์เต็มที่จากโครงการนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะอดใจรออีกสักครู่เดียวนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะพร้อมแล้วนะคะ
และสำหรับในช่วงเช้านี้นะคะหลังจากที่จบการนำเสนอแล้วนะคะในช่วงบ่ายค่ะเรายังมีกิจกรรมดีๆอีกใช่ไหมคะน้องแก้ม
ใช่ค่ะในช่วงบ่ายนี้นะคะจะมีปาฐกถาพิเศษค่ะเรื่องพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยพณท่านองคมนตรีอัมพลเสนานรงค์นั่นเองค่ะท่านก็ได้ให้เกียรติมาปาฐกถาพิเศษในวันนี้นะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมการประกาศรางวัลแล้วก็มีประมวลภาพกิจกรรมโครงการด้วยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะและตอนนี้ค่ะทีมสุดท้ายนะคะที่ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศของเราก็พร้อมแล้วที่จะนำเสนอนะคะขอเชิญทีม TNE 056 ค่ะทีมกิมมิคค่ะในโครงการข้าวหางอกหนองบัวสร้างความสุขที่ยั่งยืนของชุมชนจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครค่ะ
พระธาตุเชิงชุ่มคูบาน พระตำหนักโพพานคูเมือง งามเรือเรืองหนองหาน แร่ตะการปราสาทพึงโซ้ยสุดซึ้งสาวผู้ไทย ถิ่นมาในพุทธธรรม พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองสกลนครเสาสิผ้าจูงแขนออกไปเบิงยังมีเขาห้างเหลืองอยู่สวยรวย ยังมีเขาห้างเหลืองอยู่สวยรวย มันสีเสาได้จังใดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย เขาห้างนี่เป็นผู้ปัญญาของชนเผ่าผู้ไทยของชาวจังหวัดสกลนครและก็ชาวอีสานมาเป็นนับร้อยๆปีมาแล้วเขาห้างก็คือการนำข้าวเปลือก มาแซ่แซ่ให้มันออกงอกพอมันออกงอกแล้วเฮาก็นำมาหนึ่งหนึ่งพอข้าวสุกแล้วเนาะเฮาก็นำข้าวที่หนึ่งแล้วเนี่ยมาตากแดดให้มันแห้งพอตากแดดแห้งแล้วก็สิมีสีเหลืองอายซ่ายจังสิละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ค่ะข้าวฮางงอกของเรานะคะมีประโยชน์มากมาย อาทิเช่น มีสารกาบ้ามากกว่าข้าวกล้องถึง 15 เท่า มีส่วนช่วยในระบบประสาทและสมองป้องกันความจำเสื่อมและคุณประโยชน์อื่นๆ อีกมากมายค่ะ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีท่านคณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ พวกเราทีมกิมมิก TNE 056 นะครับ วันนี้เราจะขอนำเสนอโครงการที่มีชื่อว่า ข้าวหางงอกหนองบัวสร้าง ความสุขที่ยั่งยืนของชุมชน วันนี้นะครับเรามีสมาชิกกันทั้งสิ้น 5 คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกรซพัฒานันท์เนทเจสลิน แอนลลิตา น้ำฝนสุดารัตน์และกับผมเบสชลิตกุลสารีครับ
ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุประสงค์ของโครงการกันเลยนะคะ เพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการพัฒนาชุมชนให้ยั่งยืน สร้างความสามัคคี ความเข้มแข็ง และสร้างองค์ความรู้ให้แก่คนในชุมชน สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ประเภทของโครงการเราได้ดำเนินโครงการไปทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกันค่ะ เป็นโครงการพัฒนาชุมชน ธุรกิจ สิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน พื้นที่ในการดำเนินโครงการของเรา คือชุมชนหนองบัวสร้าง และกลุ่มเป้าหมายที่เราได้ดำเนินการแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวหางงอก ปัญหาที่พบในด้านการตลาด ด้านกระบวนการผลิต ด้านการเงินการบัญชี และด้านการบริหารจัดการคน กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มชาวบ้านหนองบัวสร้าง ชาวบ้านหนองบัวสร้างได้แก่ นักเรียนเกษตรกรและผู้สูงอายุ ปัญหาที่พบ ในด้านการใช้เวลาว่างของเยาวชน การทำเกษตรอินทรีย์ และภูมิปัญญาข้าวหางงอกยังไม่เข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่
เรามาดูผังการดำเนินโครงการของเรากันเลยนะครับ เราได้แบ่งโครงการของเราออกเป็น 3 ระยะด้วยกัน ระยะที่ 1 3 โครงการ ระยะที่ 2 3 โครงการ และระยะที่ 3 2 โครงการ ตลอดระยะเวลา 4 เดือนนะครับ เราสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ถึง 8 โครงการด้วยกันครับ โครงการแรกนั่นคือโครงการข้าวหางงอกเตรียมความพร้อมสู่มาตรฐานสากล โดยโครงการนี้นะครับมีวัตถุประสงค์หลักๆ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาในด้านกระบวนการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐาน เพื่อให้ได้อย.ฮาลาลและ GMP นะครับ ซึ่งเราได้ทำการวางแผนก่อนลงมือปฏิบัติจริงนะครับภาพด้านบนเป็นภาพของผังโรงงานเดิมซึ่งภาพผังโรงงานเดิมนี้ไม่มีสายการผลิตที่ชัดเจนนะครับอีกทั้งยังปะปนกับพื้นที่ส่วนตัวดังนั้นนะครับเราจึงได้ออกแบบผังโรงงานใหม่มาเป็นเช่นนี้ครับผังโรงงานใหม่ของเราเราได้ย้ายฐานการผลิตจากที่เดิมนะครับไปยังบ้านร้างที่ไม่ได้ใช้งานมาเป็นระยะเวลานานนะครับซึ่งที่นี่นะครับจะมีการวาง layout ในสายการผลิตที่ชัดเจนนะครับเพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการผลิตสินค้าให้มากขึ้น นี่เป็นสภาพบ้านร้างนะครับก่อนที่เราจะไปลงมือปฏิบัตินะครับ นี่นะครับเราเริ่มต้นโดยการย้ายฐานการผลิตมายังบ้านร้างนะครับแต่กลับพบว่ามาตรฐานของชาวบ้านก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะครับดังนั้นนะครับนี่จึงเป็นที่มาในการปรับปรุงครั้งยิ่งใหญ่ครับ ซึ่งเราเริ่มจากการทำความสะอาดทาสีปูกระเบื้องเดินสายไฟใหม่หลังจากนั้นทำความสะอาดและก็นำเครื่องจักรเข้าตามจุดต่างๆที่เราได้วาง layout ไว้ครับจึงทำให้ปัจจุบันกลายมาเป็นเช่นนี้ครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับเพราะที่นี่นะครับจะเป็นทั้งจุดกระจายรายได้ของคนในชุมชนและศูนย์กระจายความรู้แก่ผู้ที่สนใจในเรื่องของข้าวหางอกนะครับและนี่คือความยั่งยืนที่เราส่งมอบให้กับชุมชนในโครงการแรกครับ
ค่ะสำหรับโครงการที่ 2 นะคะ โครงการข้าวหางงอก เรื่องลือและบือไกล เป็นโครงการที่ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ข้าวหางงอกมีชื่อเสียงโด่งดังมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกเหนือจากนี้เรายังมีการเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายผ่านทาง Facebook และ LINE นะคะ อีกทั้งเรายังมีการจัดจำลองบูธต้นแบบ เพื่อให้บูธมีความสวยโดดเด่น และสะดุดตาสำหรับลูกค้า อีกทั้งเรายังมีการออกแบบบรรจุภัณฑ์ใหม่นะคะ ให้มีความสวยโดดเด่น และมีความไฉไลมากกว่าเดิมค่ะ
ค่ะ โครงการต่อมานะคะ โครงการที่ 3 ทำบุญตักบาตรลดละบาปบำเพ็ญบุญ เราได้ส่งเสริมกิจกรรมเข้าวัดฟังธรรม เพื่อให้เยาวชน สืบทอดวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่น โครงการที่ 4 ค่ะ โครงการแอโรบิกพลิกชีวิตชาวหนองบัวสร้าง ในโครงการนี้นะคะ เราจะให้คนในชุมชน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โครงการที่ 5 รายได้ดีด้วยบัญชี เราร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชน เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ในวิธีการทำบัญชีครัวเรือนที่ถูกต้อง ให้แก่กลุ่มวิสาหกิจ และชุมชนข้าวหางอก และนี่คือความมั่นคงที่เราได้ส่งมอบให้กับชุมชนค่ะ
โครงการที่6นะครับเป็นโครงการที่เราภาคภูมิใจอย่างมากในการนำเสนอนะครับนั่นคือโครงการข้าวหางอกยั่งยืนด้วยเยาวชนนะครับโดยโครงการนี้นะครับในช่วงแรกนะครับเรามีวัตถุประสงค์เพียงแค่แก้ไขปัญหาในด้านของคนงานคัดข้าวที่ไม่เพียงพอแต่เรากลับพบว่าเยาวชนในหมู่บ้านหนองบัวสร้างนะครับใช้เวลาว่างไม่เกิดประโยชน์บ้างไม่เรียนหนังสือบ้างติดสิ่งเสพติดนะครับและภูมิปัญญาข้าวหางอกก็ยังไม่เข้าถึงคนรุ่นใหม่นะครับเพราะคนรุ่นใหม่รู้จักเพียงแค่ข้าวคิดว่ามันเป็นเพียงข้าวสายพันธุ์หนึ่งเท่านั้นนะครับดังนั้นนะครับเราจึงได้ทำการชักชวนน้องๆจากโรงเรียนหนองบัวสร้างวิทยาคารนะครับ โดยน้องๆนะครับจะเข้ามาและแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือมัคคุเทศก์น้อย มัคคุเทศก์น้อยนะครับจะทำหน้าที่ในการเผยแพร่ความรู้ในเรื่องของข้าวหาง แก่ผู้ที่เข้าเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ น้องๆจะมีรายได้จากทิปนะครับ และกลุ่มที่ 2 คือหนูน้อยคัดข้าว หนูน้อยคัดข้าว หลังจากเลิกเรียนนะครับ น้องๆจะมาที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพื่อทำการคัดแยกข้าว โดยน้องๆนะครับจะมีรายได้กิโลกรัมละ 3 บาทครับ ซึ่งใน 1 วันมีออเดอร์กว่า 1,000 กิโลกรัมด้วยกัน และนอกจากนั้นแล้วนะครับ เรายังได้ทำการส่งเสริมในเรื่องของธนาคารโรงเรียนนะครับ ให้น้องๆรู้จักเก็บออม เอาเงินที่ได้มาเก็บมาออม เพื่อเป็นทุนการศึกษาในอนาคตนะครับ และนี่คือความยั่งยืนและความสุขที่แท้จริงที่เราส่งมอบให้กับชุมชนหนองบัวสร้างครับ
ค่ะ โครงการต่อมาโครงการที่ 7 นะคะ ศูนย์การเรียนรู้ข้าวหางงอก เป็นโครงการที่ต่อยอดมาจากโครงการแรก ภายในศูนย์การเรียนรู้จะมีมัคคุเทศก์คอยให้ความรู้ในจุดต่างๆ แก่ผู้เยี่ยมชมค่ะ และนี่คือศูนย์การเรียนรู้ข้าวหางงอก ที่พร้อมจะต้อนรับทุกคนค่ะ
ค่ะโครงการที่ 8 นะคะ โครงการศูนย์การเรียนรู้เซเว่นน้อยหนองบัวสร้าง เป็นโครงการที่ช่วยเผยแพร่การทำเกษตรอินทรีย์ การทำเกษตรแบบผสมผสาน ตามโครงการช่างหัวมันของในหลวงค่ะ โดยศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะคะ เรามีการจัดกิจกรรมต่างๆ มากมายนะคะ อาทิเช่น โครงการปลูกป่าทดแทนเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพนะคะ ในปัจจุบันศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้กลายเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ต้นแบบประจำจังหวัดสกลนครค่ะ
เรามาดูความสำเร็จของโครงการตลอดระยะเวลาที่เราดำเนินมานะครับ โครงการแรกนะครับ มาตรฐานการผลิตของวิสาหกิจชุมชนข้าวหางอกบ้านหนองบัวสร้างนะครับ ได้รับอย. ฮาลาลและ Japan Organic ครับ โครงการที่2นะครับ ด้านการตลาดนะครับ เรามีในช่วงแรกเรามียอดขายเพิ่มขึ้น 10% นะครับ แต่ปัจจุบันยอดขายเพิ่มขึ้น 20% หรือราวประมาณ 480,000 บาทครับ โครงการต่อมานะครับทำบุญตักบาตรนะครับ มีผู้เข้าร่วมโครงการถึง230 คนครับ โครงการต่อมาโครงการข้าวหางงอกยั่งยืนด้วยเยาวชน น้องๆนะครับ เข้ามาปฏิบัติงานแค่ 2 วันเท่านั้นนะครับ มีรายได้รวมทั้งสิ้น 4,370 บาทครับ โครงการที่ 5 นะครับ ศูนย์การเรียนรู้ข้าวหางงอก มีผู้เข้าเยี่ยมชมถึง 100 คน และมีการคาดว่าที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โครงการต่อมาศูนย์การเรียนรู้เซเว่นน้อยของเรานะครับ มีผู้เข้าเยี่ยมชมถึง 122 คนครับ โครงการที่ 7 นะครับมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมีการจัดทำบัญชีนะครับ อยู่ภายใต้การดูแลของเลขานุการ และโครงการสุดท้ายคือโครงการแอโรบิกพลิกชีวิตชาวหนองบัวสร้าง ในครั้งแรกมีผู้เข้า ร่วมโครงการถึง 57 ท่านนะครับ และปัจจุบันก็ยังทำอย่างต่อเนื่องอยู่ภายใต้การดูแลของรพ.สต.ครับ
ค่ะสำหรับ CSR ที่เรานำมาใช้ในการดำเนินโครงการจริงนะคะ ด้านสังคมคือคนในสังคมได้รับการบริโภคสินค้าปลอดสารพิษที่เป็นมาตรฐาน ด้านสิ่งแวดล้อมเรานำกากที่เหลือใช้จากกระบวนการการผลิตมาทำการเกษตรอินทรีย์ค่ะ ด้านที่ 3 คือด้านเศรษฐกิจนะคะข้าวหางอดช่วยสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ การน้อมนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะคะ ด้านความ พอประมาณเราได้นำสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน มาใช้ในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ ในด้านการมีเหตุผลนะคะ เยาวชนได้สืบทอดภูมิปัญญาข้าวฮางให้มีความยั่งยืน ด้านภูมิคุ้มกัน เรามีการพัฒนากระบวนการการผลิตให้เป็นมาตรฐาน และด้านเงื่อนไขความรู้นะคะ เราได้สร้างความรู้และทักษะจากโครงการต่างๆ ให้แก่เยาวชนและชาวบ้านค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณธนาคารกรุงไทยนะครับ พวกเราทีมกิมมิคขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณทีมกิมมิคค่ะจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการค่ะ
ครับก็รู้สึกดีนะครับที่ <coughs> น้องๆน้องๆทางนี้คุณลุงขอทางนี้เป็นนับพี่แล้วกันนะครับ นะครับน้องๆที่คิดถึงเรื่องต่างๆเหล่านี้แล้วก็ มาหลายปีแล้วก็ดูถึงวิวัฒนาการของหลายๆกลุ่มที่กว้างขวางขึ้นแล้วก็ดูในหลายมิติมากขึ้น คำถามนะครับที่อยากจะถามกลุ่มนี้ก็คือว่าเท่าที่ดูเนี่ย ก็ได้ลงไปในพื้นที่แล้วก็ได้ดำเนินการประสบความสำเร็จถึงแม้ใช้เวลาระยะเวลา3โครงการนี้ใช้เวลาระยะเวลายังไม่มาก
ทั้งหมดเป็น 4 เดือน
นะครับ 4 เดือนคราวนี้คำถามของผมก็คือว่า หลังจากที่น้องลงไปแล้วดำเนินโครงการต่างๆแล้วน้องคิดว่าอนาคตต่อไป ในช่วงที่2เนี่ยในอนาคตต่อไปเนี่ยน้องคิดว่า ใน ที่ หนองบัวสร้างเนี่ยนะครับน่าจะทำอะไรต่อไปในอนาคต
ในอนาคต
หรือมีโครงการอะไรที่คิดว่าในอนาคตที่ไม่ใช่ทั้ง8โครงการเนี่ยในอนาคตต่อไปเนี่ยเราน้องคิดว่าควรจะพัฒนาทางเรื่องไหนและอย่างไรเพื่อเกิดความยั่งยืน
ครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับอย่างที่ทราบกันแล้วนะครับว่า ตอนนี้นะครับหนองบัวสร้างนะครับเราได้มีทำการพัฒนาโรงงานทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเรามี โอกาสนะครับที่จะก้าวไกลไปสู่ SME ได้นะครับตอนนี้เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอยู่ครับเราอยากให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหนองบัวสร้างปรับเปลี่ยนกลายเป็น SME เพื่อที่จะให้ได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวหางอกก็ยัง ขาดในเรื่องของกระบวนการการผลิตที่ น่าจะเพิ่มอะไรได้มากกว่านี้ครับเป็นโรงงานที่ standard ที่ได้รับมาตรฐานระดับสากลเช่นได้รับการ ISO เพราะว่าในปัจจุบันนะครับ ทางด้านการตลาดของเรานะครับสินค้าของเราเป็นสินค้า Green Product นะครับซึ่งสามารถสร้างมูลค่าได้มหาศาลของประเทศไทยนะครับ และต่างชาติกำลังสนใจเป็นที่อย่างมากนะครับยกตัวอย่างเช่นที่เราเห็นว่าเราได้ Japan Organic ใช่ไหมครับเนื่องจากว่าเราได้ทำการจัดบูธแล้วที่เกษตรแฟร์ครับที่งานเกษตรแฟร์แต่ก็พบว่า มีคนต่างชาติคือคนญี่ปุ่นเข้ามาอยากเอาข้าวของเราไปขายที่ประเทศญี่ปุ่นดังนั้นเขาจึงมา ตรวจสอบนะครับเพราะว่า จึงทำให้ผลิตภัณฑ์เราได้ออร์แกนิกอย่างชัดเจนครับนี่คือ สิ่งที่เราอยากจะทำต่อครับ
ค่ะอาจจะถามลงในรายละเอียดนิดหนึ่งนะคะถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยค่ะ โครงสร้างการจัดการของเขาเป็นยังไง หมายถึงว่าคนในชุมชนมีบทบาทแค่ไหน แล้วพวกน้องๆเนี่ยเข้าไปอยู่ ในตำแหน่งอะไรหรือว่าไปทำหน้าที่อะไร การที่จะทำให้โครงการนี้มันเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนเนี่ยน้องได้ใส่กลไกอะไรลงไปในวิสาหกิจชุมชนอันนั้นนะคะ
ค่ะสำหรับคำถามนะคะ เริ่มแรกนะคะคือพวกเราเข้าไปในระยะเวลา 4 เดือนที่ผ่านมา เราเข้าไป ฝังตัวกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ เราก็ได้ทราบมาว่าการดำเนินงานนะคะ ทางวิสาหกิจชุมชนนี่เขาจะแบ่งเป็นฝ่าย ต่างๆนะคะ เริ่มแรกจากการที่เป็นฝ่ายปลูกข้าว ทีมหนึ่งจะเป็นทีมที่ปลูกข้าว ทีมหนึ่งจะเป็นทีมการผลิต แล้วก็ทีมบริหาร แล้วก็จะเป็นเรื่องของการทำบัญชีค่ะ
ค่ะ อีกทั้งขอเสริมนะคะ อีกทั้งยังแบ่งเป็นฝ่ายแต่ยังไม่ชัดเจน ทีนี้พวกหนูก็ลงไป หลังจากที่มีเวลาว่างแล้วก็ลงไปให้คำแนะนำเพิ่มเติม เช่น เราแบ่งเป็นฝ่ายแบ่งเป็นฝ่ายตั้งแต่ปลูกข้าวเป็นเครือสร้างเป็นเครือข่ายออร์แกนิกขึ้นมาค่ะ เพื่อรองรับวัตถุดิบที่มากขึ้น และขยายโอกาสทางการตลาดเป็นสินค้าออร์แกนิกค่ะ ส่วนด้านการตลาด จะเพิ่มในเรื่องของเว็บไซต์
ค่ะ ขอเสริมนะคะ ส่วนในเรื่องของความยั่งยืนนะคะ เราได้ปลูกฝังกลไกเอาไว้ก็คือ 1 ก็คือเรื่องของการทำบัญชี ซึ่งรากฐานของ SME ถ้าเราจะพัฒนาได้ก้าวไกลได้ เราจะต้องมีการจัดทำในเรื่องของบัญชีให้ชัดเจนค่ะ 2นะคะก็คือในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ เราได้มีการจัดทำศูนย์เกษตรอินทรีย์ขึ้น เพื่อเผยแพร่ไปยังเยาวชนรุ่นใหม่ และก็ชาวบ้านหนองบัวสร้างที่ทำการปลูกข้าวให้เข้าร่วมมาเป็นเครือข่ายของเราในการปลูกข้าวอินทรีย์ค่ะ จะเป็นการพัฒนาพันธุ์ข้าวได้อย่างยั่งยืนนะคะ
ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะดำเนินโครงการนะครับ เราได้มีการประชุมกลุ่มก่อน แต่ละโครงการที่เราได้คิดและ create มานะครับ เราเน้นที่สุดก็คือทุกโครงการเราจะต้องมีความยั่งยืน แล้วเมื่อเราไม่เข้าไปทำชาวบ้านสามารถทำต่อได้ครับ
ค่ะขอขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับ TNE 056 ทีมกิมมิกจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ
ขอบคุณครับ
จังหวัดสกลนครค่ะ
เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอค่ะ 10 ทีมสุดท้ายที่เข้ารอบชิงชนะเลิศของเราในวันนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับทั้ง 10 ทีมที่เข้ารอบในวันนี้ด้วยค่ะ
โอ้โหเชื่อว่ากรรมการจะต้องลำบากใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทุกๆทีมเนี่ยก็มีวิธีการนำเสนอที่โดดเด่น แล้วก็มีเนื้อหาที่น่าสนใจน่าติดตามค่ะ ฟังจากคำถามของท่านคณะกรรมการเนี่ยรู้เลยค่ะว่าลำบากใจแน่ๆ
ใช่แล้วล่ะค่ะและแน่นอนที่ขาดไม่ได้นะคะต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง4ท่านของเรานะคะดังนั้นค่ะในโอกาสนี้ค่ะดิฉันจะขอเรียนเชิญนะคะคุณสิริพรนพวัฒนพงศ์ค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยนะคะขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับคณะกรรมการอีก3ท่านค่ะขอเรียนเชิญค่ะ และท่านคณะกรรมการท่านแรกนะคะขอเรียนเชิญคุณเดือนเพ็ญจันทร์สิริศรีค่ะผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจตราสารทุนตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ
ท่านคณะกรรมการท่านที่2ค่ะ คุณลลิตถนอมสิงห์ผู้ช่วยเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาค่ะ
และท่านสุดท้ายค่ะขอเรียนเชิญคุณนิพนธ์ธรรมศรีค่ะผู้อำนวยการสำนักป้องกันการทุจริตภาครัฐวิสาหกิจและธุรกิจเอกชนสำนักงานปปช.ค่ะ
และในช่วงนี้เดี๋ยวจะขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่านร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกพร้อมๆกันด้วยนะคะ
ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่านบนเวทีถ่ายรูปรวมเป็นที่ระลึกเลยนะคะ นับได้ว่าน้องๆเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะที่ได้รับเกียรติจากท่านคณะกรรมการทั้ง4ท่านบนเวทีของเรานะคะในการมาตัดสินนะคะทีมที่เข้ารอบชิงชนะเลิศในวันนี้ของเรา10ทีมค่ะ
ค่ะส่วนผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้เนี่ยขอให้อดใจรอนิดนึงค่ะ เพราะว่าช่วงบ่ายทุกคนก็จะได้ทราบกันแล้วนะคะ เชื่อว่าวันนี้จะต้องมีหลาย ๆ ทีมที่ได้รับรางวัลกลับบ้านไปอย่างเต็มไม้เต็มมือเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะอย่างที่บอกนะคะน้องๆที่ไม่ได้เข้ารอบ10ทีมสุดท้ายอย่าเพิ่งหมดหวังไปนะคะเพราะว่าเรายังมีรางวัลอื่นๆที่ประกาศไปเมื่อตอนช่วงเช้าแล้วใช่ไหมคะน้องแก้ม
ใช่ค่ะ และปีนี้เนี่ยก็เป็นอีกปีหนึ่งนะคะ ที่โครงการ Krungthaiต้นกล้าสีขาว ได้สนับสนุนให้เยาวชนไทยนะคะ ได้ทำกิจกรรมดีๆทำโครงการดีๆทำสิ่งดีๆ คืนสู่สังคม ซึ่งนอกจากชุมชนจะได้ประโยชน์แล้วเนี่ยน้องๆทุกคนที่มาเข้าร่วมโครงการนี้เนี่ยก็ได้ประสบการณ์กันไปอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านอีกครั้งนะคะ
และในตอนนี้ค่ะก็จะเป็นช่วงเวลาพักผ่อนรับประทานอาหารเที่ยงกันแล้วนะคะ เราจะกลับมาพบกันอีกทีในเวลา 12:30 น.ที่นี่นะคะ บริเวณ Banking Hall ชั้น 2 เช่นเดิมนะคะ และในช่วงนี้เนี่ยก็ขอเชิญทุกคนไปรับประทานอาหารได้ด้านล่างจะมีอาหารรอสำหรับทุกๆคนอยู่ค่ะ
สำหรับในช่วงเช้านี้นะคะก็หมดหน้าที่ของเรา2คนแล้วนะคะกลับมาพบกันช่วงบ่ายค่ะสำหรับในวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับทีมไหนนะคะที่มีอุปกรณ์แล้วก็ สื่อต่างๆนะคะที่ใช้ในการนำเสนอเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เตรียมไว้ขอให้นำลงไปเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ